สวัสดีค่ะยอดเศรษฐีสวดมนต์กิจกรรมความเพียรครั้งที่18นะคะวันนี้เป็นวันที่8เดือนธันวาคมค่ะขณะนี้เป็นเวลา22นาฬิกา้บอนาทีนะคะวันนี้เรามาสวดมนต์กันเลยนะคะวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะที่เสียงสวดมนต์อาจจะไม่ดังมากเพราะว่าไม่สบายค่ะเจ็บคอนะคะวันนี้อาจจะไม่ได้สวดใส่ทำนองนะคะอันนี้ก็ มาเริ่มสดกันเลยค่ะปัดนี้วันที่8ทธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่10วันเป็นวันที่18ที่ข้าพเจ้ายาดากล้องบนิชกุลชัย ขอถาวายเสียงสวสดสาธยายพระสูตรการปริษและมนต์ต่างๆถาวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบ,บูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าตรงตั้งมั่นมีจิตระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัขาระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้เทินบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาลีสุอัตตราขัดชั้นตุเทวตาสทัทธรมังมุเนราชาส,สุนันตุสกักขโมกทังภะเกกามีจะรูเปคิลิสละคีลิสีคารตาตเตจันตดิเควิมาณีทีเประเทจักขามีตารุวนาขะหาเนเคหาวัตถุมหิเตเตภุมมาจายันตุเทวาชาละทาราวิสมียักขันทัพพะ นาคาติดทันตาสันนิเกยังมุนิวาระวจนังสาธวูเมสุนันตุธรรมะสวรรคารูอายม์พรทันตาธรรมะสวรรคารูอายม์พรทันตาธรรมะสวรรคารูอายม์พรทันตาบทส่วนในมาตการพระพุทธเจ้าน้โมตัสสะพระขะวตัวระหะตัวสมาสัมพุทธัสสะน้โมตัสสะพระขะวตัวระหะตัวสมาสัมพุทธัสสะน้โมตัสสะพระขะวตัวระหะตัวสมาสัมพุทธัสสะ บทสวดไตรสารนคมพุทธังสารนังคาฉามิทำมังสารนังคาฉามิสังฆังสารนังคาฉามิทุติยามปีพุทธังสารนังคาฉามิทุติยัมปีทำมังสารนังคาฉามิทุติยัมปีสังฆังสารณังคาฉามิตาติยัมปีพุทธังสารณังคาฉามิตาติยัมปีทำมังสารณังคาฉามิตาติยัมปีสังฆังสารนังคาฉามิบทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตท an so so ีเมสรนังอัญยางพุทโธมีศรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโซทีเมโหตุสัพทานัตทีเมสรนังอัญยางธรรมโมมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทีเมโหตุสัพพทานัตทีเมสรนังอัญยางสังคูมีศรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทีเมโหตุสัพพทาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกลางสมยังระควา สังเกสุวิหารติกะปีละวัตถุสมิงมหาวันีมหาตาพิคุสังเกจัติงปัจจมัติเตจปัจจมัตเตหิพิคุเตหิสัพเพหเว,วะอราหันเตหิท,ทัสหิจรลูกทาตูหิเทวตาเยพุยเยนะสันทิปฏิตาหวนตีพคกวันตงังทัศนายกะทัศนายพิคเะพิคุสังคันจะอาฏทะโขจะตุนนางสุฏทาวาใสากายิกานัง เทวานางเอตัทโโหสิอะยังโขปะวาวสักเกสุวิหารติกาับปิละวัตถูสมิงมหาวณีมหาตาพิคูสังเคะสัตถิงปัตปันจามเตหิพิคูสเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิทาสาหิจโลกธาตุหิเทวตาเยพุเยนะสันนิปติตาโหติปขวันตังทัศนายะพิคูสังคันจะยันนูนะมยมปีเยนะะควา เนุปสสังกเมยามะอุปสังกมิตาวาพระคาวโตสันติเกปัญเจกะคาถาหาเซยามาติอะโขูตาเทวาตาเสยทาปินามะพะวาปุริสสัมมันตังวาพาหังปัสาเรยประปัสาติตังวาพาหังสาม,มิเชยะเ,เอเววะเมวะสุทาวาสีสุเทวเวสุอันตระ ทีตาพระคาวาโตปกราโตปาตุระหังสุขอัทะโขตาเทวตาพระคาวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทีตาโขเอกาทวตาเทวตาพระคาวาโตสันติเกอีมังคาถังอภาสีิมหาสัมยูปวัสปวานสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหาอีมังทัพ ทำมาสมัยยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัทโคอปราเทวตาสักปะควะโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิตัจระพิขบวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมังกังสุสารทีวัตนตานิขเทวตวาอินทารินาิน ลักขันติปันติตาติอาทโคอัปราเทวตาพระควโตสันติเกอีมังคาทังอภาสิเชตวาคีรังเชตวะปรีทังอินทคีรังโอหัจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักคูมาตาสุทันตาสุสูนาคติอัทโคอัปาราเทวตาพระควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธทางสรนังคตาเสน เคะมิชนติอปายภูมิปหายามานุสังเทหังเทวกายังปาริปูเลสันติติอัทโคปะคะวาพิคูอามันเตสิเยพูเยนะพิคเวทัศสุโลกทาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาโหติสทาคตังทัสนายะพิคขุสังคันจะเยปิเตพิคเว อเฮส um ุงติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสามปีพักวันตานังเอตปรมายวะเทวตาสันนิปฏิตาอเฮสุงเสยธาปิมายะหังเอตารหิเยปิเตพิขเวภะวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสามปีพะควันตานังเอตปรมายวเทวตาสันนิปติตาภวะ พวิสันติสเสยยทาปิมายาหัางเอตระหิอาจิคัสอาจิคิสามิภิกขเวเทวากายานางนามานิกิตายากิต,ตายิสามิภิกขเวเทวกายานางนามานิเทศิสามิภิกขเวเทวกายานางนามานิตังสุนาถะสาธุกังมะนาสิกาโลธะพาติสามีติเอวัมพันเตติ โเตพิกูพพะควาตูปัดจัดโสสูงพพะควาเอตูคูจะสีโลกามนุษ์กัสามิยัตถะภูมิมาตทัสิตาเยสิตาคิริคับพลังปหิตตาสมาหิตาปะปุถุสีหวะสันลีนาลูมหังสาพิสัมพูโนโอทาตามะนาสาทุทาวิปัสันะนมะนาวิลาพิยโยปันจสเตวัตวา วะนีกัปปิละวัตทเวตตูตอามันตยิสัทธาสาวกีสาสนีลตีเทวกายาอภิกกันตาเตวิชาณาถาภิกโวเตจะอาตปมากรุงสุตวาพุทธะสาสนังเตสัมปาตุระหุยาังอามนุษยานะทศนังอเปเกสัตมาทัค,คงาาุงอสหัสสังอธาสัตติง สตงสาสาังเอเกสหัสสานางอมนุษสานัตมัสถสุงอัปเอเกน,นตมัทธคุงทิสาสัพาบูดาอาหงตันจากสัพพังอภินยายะวะวกิตวานาจคุมาตาโตอมันตยิสัทธาสาวเกสศาสนาเตเทวากายาอาภิกันตาเตวิชานาทาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิขิราหิอนุปุ ะโสจัตสหัสสาวยัขาภุมมากาปิระวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะศศิโนโมทนามาภิกามมงภิกขนางสมิติงว่านางชาสหัสสาเหวะเหมะวะตายักขานานาตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะศศิโนโมทนามาภิกามมงภิกขูนางสมิติงว่านาง สาตาคีลาตีสาหัสสาอยากค้านานาตตะวันนี้ อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโนโมทมานาอภิกามุงพิคูนางสมิติงว่านางอิเจเดโซละสสะหัสายคานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโนโมทนามาภิกามุงพิคูนางสมิติงว่านางเวสามิตาปัญจสตายานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโนโมทมานาอภิกามุงพิคูนางสมิติงว่านาง กุมพิโรนาชคหิโกเวปุลสะนิเวสนางเพยโยนางสตาสหัสสังยักขานางไปยิปุราสิติกุมพิโรลลาชคาิโกโศปาคาสมิติงว่านางปุริมันจติสังราชาทตาัตตะโถภาษาสติคันทัพานางอธิปติมหาราชายิศศิโสปุตตาปิตาสาพ,พาหโวอินทนามาภะภราอิทิมันโตทุติมันโตว,วันณวันโตทสสิโนโมทะมานาพิกามุงพิกูนางสมิติงว่านาง ทักินันจัตทิสังราชาวิรุณหงตับปะสาสติกุมพันธานาังอธิปติมหาราชาิสติโสปุตตาปิจสาะมหโวอ,อินทานามามหพาพรามีที่มันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยิส,สัสสีโนโมทะนามาพิกามุงพิกูนางสมิติงวานางังปัจฉิมันจัตีิสังราชาวิรูปักโผภปะสาสติ นาคานาังอธิิตมหาราชายัสสิโสปุตตาปิจสาะพะหโวอินทนามามหพราอิทิมัโตชุติมโตวันวนวันโตยัสสติโนโอทนามาพิกามุงพิกูนางสมิติงวานางอุตตรันจัี่สังราชากุเวโรตับปสาสติยักขานังอาธิตมหาราชายัสสิโสปุตตาปิจสาะพะหโวอินทนามามหพรา อิที่มันโตชุดิมันโตวันนวันโตศลาิโนโมทานามาพิกามุงพิกูนางสวิติงว่านางปุริมะทิสังทาราโถทิคณนีนะวิรุณหากูปัจชิเมนะวิรูปักโผกุเวโลอุตารังทิสังจักตาลเตมหาราชาสมันตาจตุลูทิสาทัทธลมานาอัดทังสุปนีกาพิรวัฒเวเตสังมายาม วิโนทาสาอาคูวันเจลนิกาสทามายากเกนตุเวเกนตุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามาเศโูจะกินนุมันตุนิมันตุจะปานาโทโอวะมันโยจะเทวส,สูโตจะมาตริจิตตนิจิตะเสโนจะคันทัโพณะโลราชาสนูชพชูชโนสพู อาคูปัญจสิโคเจวะติมพะลูสุริยวัชชาชะชะสาเอเจจันเยจราชาโนคันทภาชาสหราชุภิมุทนามาอภิกามมุงพิกูนางสมิติงวานังอาทาคูนภาสุภาษาอาคาเวสาลาสหัสตจัตสหัสตชกากัมพลาสตลาอาคุปายาคาสหายาติพิยามุนา คาตาลทาจะอาหูนาคายะสัสิโนโอเอลาวันโนมหานาโคโซฟาภาสมิติงวานเยนาคาราชาเดนาคาราเชสหัสสาหารันติทิพพาทิชาปักขีวิสุทธจักกูเวหายาสาเตวานามัชตปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตชะเ,เตสนามัอภยันตธานาคาราชานะมาสีสุปันนาโน นาโตเมมามาเขมามากาสิพุทโทสันสันหาหิวาจาหิอุปะวะหะยันตานาคาสุปันนาสรารณะมากลงสุกัสรารณะสราณะสราณะมกังสุอุทางที่ตาวชิระหัดเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตลโลวาสัจวัสัยเตอิที่มันโต ยัสสีโนกาลกัญชามหาพิสมาอส,สุราทานาเวคาสาเวปาจิตติสุจิตติจะกะหาราโทนมุจีสหาสาตาันจะพาลิปุระพาลิปุตานาังสัพเพเวโรจนามากาสานาหิตวาพะริงเสนางราหุพัทฒมุปาขมุงสัมโยธานิพัฒนพทธันเตพิกูนางระมิติงวนานัง อาโปตเทวาปทวีจะเตโชวาโยตถาขมุงวารุณาวารุณาเทวาโสมูงจยสะยัสสาสาหาเมตาการุณากายิกาอาภูเทวายัสสีโนทเสเตทะสตากายาสัพเพนานะตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตว,วันณะวันโตยัสสีโนโมทนามาอภิกามุงภิกขูนางสม,มิติงว่านังเวนตูจะเทวาสั หาลีจะอสมาจะทวยจะมาจันทัสูปนิสาเทวาจันธมะคูบุรักิตาสุริยะสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูบุรักิตานักขตานิปุรักิตาวาอาคูนันมันทวารากา พะโสนงังวะสาเสโทสักโกปาคาบูรินท,ทัทโทาเสตีทัตถากายาสพเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตทิสศิโนโมทนามาพิกามุพิกูนางสมิติงวนานังอาทาอาทาคูสหภูเทวาชาลามักขีสิขาริวะอาริธากาจะรูชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโน วารุนาสหาธรรมมาจะอัจจุตาจะอเน,นีชกาสูเลยยรูจีราอาคูอาคูวาสาวเนสิโนท้าเสเทตตัฏากายาสัพเพนานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัน,นวันโตสัตติโนโมทามานาภิก,กามุงพิกขูนางสุวิติงวานาสัตเทเต เทวนิกายาสัพเพนานตะวันนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเจจันเยสถิตาสหาประวุทธชาติมัคีลังโอะตินนะมะนาสวังทักเขโมคตลาลังนาขังจันทังวัอสิตาติตงังสุพรมมาปารามะโตจะปุตตาอิทธิมาโตสหะ สันนางกุมาโลติสโจสจะโสปาคะสม,มิติงว่านางสหัสพรมมลงกานางมหาพรัม,มะปิติทติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสินโสทเททาเสทฐอิสระอิสลาอาคูปัจเจกะวะสวัตติโนเตสันจะมัชโตอาคา หาดิโตปาริวาริโตเตจสัพเพพิกกันเตสินเทเทเวสรพรมัมาเกมาละเสนาพิการมิปัส,สกันนะหัสสะมันที่ยังเอทะคันหะทะพันธรดาปลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปาริวาเลทะมาโวมุตกิตถโกตินงังอิติตัตถมหาเสโนกันหะเสนงังอเปสยิปานินาตละมาตละมามต ตาลามาหัดจ,จะตะลังกตาวานเพระวังยะถาปาวุสโภมีหูธนะยันโตสวิชุโกตาทาโศปัจจุทาวติสังขุธโธอาสยังวะเสตันจะสับพังอภินยายะวะวะคิคตวานตะก,กุมาตะโตอามันตะยิสัทธาสาวะเนาส,สาวะวะเกศาสนีลตีมละลเีนาอภิกันตาตี วิชานาถะพิกโวเตจะอาตัปมะมะกรุงสุตวาพุทธะศาส,าสนาวีตาลาเคหิปักกามุนในสังโมโรมปิอิชยุงสัพเควิชตชิตะสังคามมาพระยาตีตาย,ยัสสีโนมูทันติสหภูเตหิสาวกาเตทเนสุตาติบทสวดธรรมจักกับวัตนาสูตร เอวามีสุตังเอกังสามัญมะคาวาภาลาณสิยังหีระหิวิหารติทิสิปจเนมิขทาเยตาละโขวะคะขวาวาปันจะวัคีเยพิคภิคูอามันเตสิเทวามีพิขเวอันตาปัพัชเตนะนะเตเสวิสัพพาโยจายังกาเมสุกามาสุขาลิกายุโขยุโยโคฮโนคาโมโปภุชินิโก อนาลิโยอนัตถสันหิโตสมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาปาทูสิกาอาคูอาคูมโนปัทูสิกาอาทาคูหะระยเทวาเยจะโลหิตวโลหิตวาติโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายัสสีโนเททัศเจเททัศธากายาสัพเพนานตะวันนิโน อิติมันโตชุติมันโตว,วันณวันโตยัสกิโนโมูนามาอภิกามูพิขูนางสงมิติงวนังสุากากรุมหอารุณาอาคูเวคณาสาสหาโปธาตะไครยหะปามูขาอาคูทีวาวิจักคนาสะธามัตตาหาลพัทะหาลคชามิส,สก,กาจายสิกสกิโนธนะยังอาคาปชุนโนโูยทิสาอภิวัสตี าเสตสะตากายาสเพนานตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสิโนโมธมานาพิกามุงพิกูนางสมิติงว่านางเขมมยาตุสิตายามากัตทกาจะยัสติโนสัมพิตตกาลามาเสถาโชตินามาอัจจะอาสะวานิมมานารตินูอาคูอาทาภูปานิมิตา ทาษิตีทธากายาสัเพนานตะวันนิโนวิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตชิสินโมทะนามมานาอภิกามงพิคูนางสมิติ่วนางโยจายังอัตตกิลมาทานโยโคทุโขอนาริโยอนัตถสันหิโต เอเตเตพิกเวอุโภอันเตอนุปคัรมมัชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสามพุทธาจากคู่กรณียาณกรณีอุปสมายะอภินยะสัมพูายะนิพานายะสังวัตติกะตมาจากสาพิกเวมัชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสามพุทธาจากคู่กรณียาณกรณีอุปสมายะอภินยะสัมโพูายะนิพานายะ สังวัตติอยะเมวะอริโยถังโกมักโคเซยะทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโผสัมมาวาจาสัมมากรรมันตสัมมาอาชีโิวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโขสาวิพิกเวมัติมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจกคุกรณียะนกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติ ทิทังโคปนะพิกเวทุกขาอริยสัจจังชาปิชาติปิทุกขาชะาลาปิทุกขามาลชมปิทุกขงังโสกบาริเทวะทุกขโมธรรมนุสสุปายาซาปิทุกขาอัปปเยหิสัมปโยโคทุกโขเยปเยหิวิปโยโคทุกโคยัมปิชังยัมปิชัง นะลพติตมปิทุกขังสังกิเตนะปัจจุปาทานขันทาทุกขาอีทางโหปนะพิขเวทุขสมุทัยโยอริยสัจจังยาอย่างตันหาโปโนภวิกานันทิลาคะสหัสตาตัตราตัตรานิพันธีเสยทีทางกามตันหาเพราะว่าตันหาวิภวตันหาอีทางโขปนะพิขเวทุขนิโรโธอริยสัจจัง โยตัสาเยว,วะตันาหายะอาศีสาวิลาคันโรโทรจาโคปนิตปตินิสะโคอุติอนาลาโยอิทางโคปนาภิคเวทุกขันิโรทามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัดทางกิโกมะโคเซยทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจา สัมมาก like ัมมันโตสัมมาอาชีวะสัมมาวายามุส <establishing> ัมมาสติสัมมาสมาธิอีทางทุกขังอริยสัจจันติเมพิกขเวปุเพอานันสุเตสุธรรมเมสุจากคุงทุปปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโหปิทังทุกขังอริยสัจจังปะรินเยยันติเมพิกขเวปุเพอานันสุเตสุธรรมเมสุ จักขงอุตปาทิยานางอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโกปะนิทางทุกขังอริยสัจจางปริญญาตันติเมพิขเวปุเพอนัสเตนธรรมเมสุจักขงอุตปาทิยานางอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุทปาทิีิทางทุกขสมุทยอริยสัจจันติเมพิกขเวบุเพอนัสเตนธรรมเมสุจักขงอุตปาทิยานาง อุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกอุตปาธิตังโคปนิธังทุกขสมุทโยอริยศสตจ์จังปะหาตับพันติเมพิกเวุูเพนะสตนธรรมเมสุจักโภอุตปาธิยานังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกอุตปาธิตังโคปนิธังทุกขสมุทโยอริยศสตจ์จัง ปาฮีนันติมเมพิกเวปุเพานุนสเตสุธรรมเมสุจักขูอุตปาติยานังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอาโลโกอุตปาติอีทางทุกขานิโรธอนิสัจจันติเม พิกเขเวปุเพอนุสุเตตธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโก้ปะนิทังทุกขนิโรทุอะไรสัจจังสัจจิกาตพันติเมพิกเขเวปุเพอนุสุเตตธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโกทุกขนิโรทุอริยสัจจังสัจจิกตมัน สัจฉิกะตันเมพิกเวปุกเพนานุสตเตสุธรรมเมสุจักุงอุทะปาทิญาณังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชาอุทะปาทิอาโลโกอุทะปาติอีทางทุกขนิโรธคาทามินีปฏิปทาอริยสัจดันติเมพิกเวภุกเพนานุสตเตสุธรรมเมสุจักุงอุทะปาทิยาอุทะปาทิปัญญา อุตปาทิวิชาอุตปาทิอารโลโกอุตปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโทคา,คาไม่นีปฏิปทาอาริยสัจจันภาเวตะพันติเมพิคาเวปุเพานันโสุเตตธรรมเมสุจักหงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอารโลโกอุตปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโททุกขานิโรธาคาไม่นีปฏิปทาอาริยสัจจังภาเว ตัน,น,นติเมพิฆเวบุเพอเนสุเตตุธรรมเมสุจักคงอุทปาธนะิญาณอุทปาธิปัญญาอุาทปาธิวิชาอุาทปาธิอาโลโกอุทปาธิยาวกีวันจะเมพิขเวอีเมสุจตูสุอริยสัตเ์เยสุเอวันติปริวัตตังวาทสาการังยถาภูตังญาตนาสนางนาวิสุสุวิสุท,ทังอโหติเนวตาวาหังพิขเวเท สเทวะเกโลเกสมาระเกสธรรมเกสะส,ะสะัสสมธพามมณิยาปชายสะสเทวะมนุสสายะอนุตตรลังสัมมาสามัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจันญาสิงยาโตจะโมจะโคมีมพิกาเวอีเมสะจัตูสุอริยสัตเยสุเอวันติปริวัดทางทวาททศการังยถาภูตังยานัทสนังสุวิสุทธทางอโหสิอาถาหัง Keep coming. In.